ภาษาที่ใช้ในคลิปไว้ใช้สำหรับคุยกับพวกเพื่อนเท่านั้น ห้ามใช้กับคนอื่นไม่งั้นอาจโดนต่อยได้
พร้อมยังไอ้พวกกระจอกพวกโง่
ควายโง่โง่โง่มีห้านาทีมีชีวิตเดียว
ปลดปล่อย
ตีตีไม่ได้อะ
มาดีศาสตร์
ไป ไอ้โง่
นี่เกือบถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเกือบถึงแล้ว
โอ้ยหันหลังไม่ทัน
เกือบถึงแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไอ้พี่ พี่ไนท์จู่ก็คิดสั้น
เราไปกันดี
กูกดได้
กูเสียสละแล้วสู้สู้
ไม่จริง
ไปเลย
ไปเลยน้องไปดิ
ไปเออ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยบ๊อบ
บ๊อบ
รอดแล้วรอดรอดรอด สักสองสามชีวิตนะสามชีวิตด้วยกำลังดี
เออชีวิตเดียวก็ระเบิดดี
ชีวิตเดียวระเบิดเลยไอ้ชิบหายแล้วซามูยาต้องโดนยิง
พี่แต่มันมีเวลาแค่ห้านาทีนั้น
มีห้านาทีนะเวลาจำกัดนะซามู
เร็ว
โว้
เฮ้ยซามูรอดแล้วไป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 
ไปแล้ว
วิ่ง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 
โอ้ย
ไป
ไอ้ไอ้ซามูวิ่งเปรี้ยว
ไอ้
เปรี้ยว
วิ่งเปรี้ยว
ซามูวิ่งเปรี้ยวซามูวิ่ง
แย่เมื่อกี้นี้
มา
ทำไม
มาดีศาสตร์มาดี
กำลังวิ่งเปรี้ยวเลย
แต่ตอนเปิดสภาที่ลวกกันหมดเลยเหรอวะ
เฮ้ยเราแรก
กระจอกจริงกระจอกจริง
แล้วก็เป็นคนคิดตันต่อ
เออ
เอ้ยเอ้ยกระจอกจริงกระจอกจริงกระจอกจริง
ไม่ตายไม่ตายแต่เกือบ
ชนะให้ได้นะ วิ่งเปรี้ยวเลย
เสียมันเสีย skill เยอะเสีย skill เยอะไปไป
ไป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 อ่ะ
มันเสียมันเสียมันเสียมันไล่มามันเสียมันไล่มา
อ่ะช่างแม่ง
เดี๋ยวจัดการให้
ยืม
ไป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 
วิ่งด้วยความเร็วโอ้ โอ้อะไรวะน่ะ
ผมตายนะผมตายผมตาย
ไอ้เหี้ยอะไรทีเดียว
ตก
ตายเลย ไอ้ควายเอ้ยกระจอกจริงเอ้ยกระจอกไอ้ควายเอ้ย
โอ้
อ่ะซูมใหม่ซูมใหม่ซูมใหม่
อ๋อชนะชนะหมดเลย
อืมด่านที่นี่
กดเขียวดิไอ้เหี้ยกดปุ่มเขียวดิ กดปุ่มเขียวกดกดปุ่มเขียวกดปุ่มเขียว เออ
อืม
มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
เรียบร้อยโดนแขก เสร็จกูโอเค
<laughs> อ่า
แปลก
โอ้
อะไร โดน
หืมอะไรอะ warning snow storm
พายุหิมะเหรอ
น่าต้องไปไวๆมั้ง เอาเอา แข็ง
อ๋อมันไม่ได้ยาวมันเป็นด่าน
โอ้ยเชี่ยไม่ตาย
เกือบตาย
ๆโดนเฮีย
โอ้ยโอ้ โอ้ยซอมบี้โอ้ย
เรียบร้อยโดนแข็ง
ไปเลยกล้องชนะให้ได้
คืออย่าง
อ๋อปุ่มอยู่นู่น
เนี่ย
อู้แหลกแหลกแหลก
ไอ้ซามูอยู่ตามดิสัส
ไอ้เหี้ยแหลกเลยโดนเฮีย
โอ้ยโอ้ โอ้ยซอมบี้
เดินตามอย่างเดียวเลย
เดินตามบ้านเลยตายไปนานแล้ว
ถ้าไม่ใช่ซามู อะไรนี่ใคร
<laughs> ไอ้เรามันไม่รู้ไอ้เหี้ยว่าเค้กไม่ระเบิดไอ้สัสไอ้เหี้ยแม่งไปยืนตรงเค้ก
เอ้า กูไม่เห็นเฮีย
อ้าว
ระเบิดอะไรเหี้ยเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ไม่น่ากดได้ผ้าเล่นเลย ไม่ช่วยยังเป็นวิญญาณอยู่
ควยแล้วมึงกระโดดทดสอบแบบนี้อะไรเนี่ย
กระจอก
กูจะกระโดด ไอ้มึงรีบมา
กูใจเย็นพอไอ้เฮีย กูจะได้รางวัลอะ ต้องไปไหนไอ้เหี้ยเอา
เรียบร้อยเย็นเกินเย็นเกินไปแล้ว
กูใจเย็นพอไอ้เหี้ย
เย็นเจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบเลยนาง
ไปเลย
เกินเย็นเกิน
เอา ทางนี้ไปไม่ได้ เอาต้องบินขึ้น
กัน ไกลอะ
อันนี้อะไรวะ
มันกดไปแล้วมันกดไปแล้วมันกดไปแล้ว
มึงต้องอยู่เงียบๆมาชาร์จเหรอ
เออ
ไปเลยไปเลยมันกดไปแล้ว มันกดไปแล้ววิ่งไปดิไอ้เหี้ยดูดิ
ว่ามีอะไรโอ้
แม่งกลัวชิบหาย
เอ้ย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 เนาะ
ใจเย็น
กูใจเย็นพอไอ้เหี้ย
เย็น
โอ้ย
ไอเย็น
ทรายไอ้เหี้ยทรายดูดไปไม่ได้
นี่คือ โอ๊ย
เอ้า
มัน
อะไรวะ
อ้าวทำไมกูโดน damage วะ
ก็ไม่มันก็เหยียบตัวที่แม่งไม่ได้ดูสิ
เอออย่างที่ไม่ได้ดูดิ
มันดูไงอะ
ไอ้ไอ้ที่มันไม่มีหน้าผีไง
นี่มีหน้าคือมันจะผลักให้เราวิ่งเร็วขึ้นตอนนั้นที่ไม่มีมันจะดูเรา
อันมีหน้าแม่งดูดเนี่ยแม่งดูดอยู่เนี่ย
อันมีหน้ามันดูดอันไม่มีอ่ะเร็ว
ฮะ
ฮะ อะไรวะ
ก็ก็มึงก็มึงไปเหยียบเลย
fuck
อืมต้องผ่านน้ำอะ
ฮะ
เฮ้ย
ไม่มีฮะอะไร
fuck
เอ้า ไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยแมป เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเลเซอร์อ๋อมาร์กหล่นเฮ้ย
เอ้า อ้าว ไอ้เหี้ยวางลง
อะไรวะ
ปุ่มไม่ทับ
อยู่ๆก็
เอ้า
ดึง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 ผมกลับไปหน่อย
เอ้า what the fuck where are you where am I
มาอยู่ไหน
อยู่ด้านล่าง
เอามึงลองโดดลงมาตายดิ
มายังรอดอยู่
เดี๋ยวฮันเตอร์
กูต้องลงไปตายที่
เดดรัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมา เอ้ยกลับสู่กลับสู่สนาม
ได้ไงอ่ะ
กลับสู่สังเวียน ไอ้มากลับสู่สังเวียน
เอามั่ว มั่วเลยทีนี้อะไรวะเนี่ย
เอามากลับสู่สังเวียน
เกมเกมแม่งบั๊กเรียบร้อย
อ้าวเอ้ยมากลับสู่สังเวียน กลับสู่สังเวียนไอ้สัตว์
มา ด่านมันยาวจังวะ
อ้า
เรียบร้อยไอ้สัตว์
เอ้ยเอ้ายังไม่ตาย
กู
อ้าว
ตึงเตะ
อืม
เรียบร้อยหายคู่
ไม่นาง
บ๊ายบายโล
ระเบิด
ครับ
ผมใจเย็นผมใจเย็นพอ
อันนี้อะไรอ่ะจำไม่ได้
กูใจเย็นพอไอ้เหี้ย
มันจะมีอะไรมาทับเปล่าวะ
เออว่ะมีว่ะมีลิงเออ
ไอ้เหี้ยเต้ยวิ่งหนีเลยสัตว์
เฮ้ยขอขึ้นก่อนแป๊บนึงอ้าวลวงลวงลวงเอาใหม่เอาใหม่มาแล้วมาแล้วอ้าวลวงอีกแล้วลวง
ไอ้ก็
What
อ๋อ
อ้าว
โคตรกระโปกเลยอ่ะ
อะไรวะ อ้าวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยไอ้กระจอก
What
เสียสละ
ตลาดเสีย กดเลยเอาจริงไงยาเมื่อกี้
เดี๋ยวจัดการให้ อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
แข็ง
จังหวะนี้เฮ้ยไปแล้วไอ้เหี้ย
ไปเลย ไอ้มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้วไอ้ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมผมใจเย็นผมใจเย็นพอ
ไอ้ไอ้เหี้ยตามมูไปแล้วไอ้ตามมูไปแล้ว
ผมใจเย็นพอ
กูใจเย็นพอไอ้เหี้ย
ผมใจเย็นพอ
ใจเย็นพอ
มันไม่โดน ไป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 
ใจเย็นพอ
เอาไอ้เหี้ยโดนผลัก
เอา
เอา
ผมใจเย็นพอ
ปุ่มบั๊ก ปุ่มบั๊กปุ่มบั๊กปุ่มบั๊ก
ผมใจเย็นพอ
ผมไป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 แล้วผมไปแล้ว
ไอ้เหี้ยตามไปตื้อตื้อตื้อ
ผมใจเย็นพอ
ใจเย็นพอผมใจเย็นพอ
บางทีก็เย็นเกินนะ
กูใจเย็นพอไอ้เหี้ย
เฮ้ย ทำอะไร
ในปาร์ตี้ร้อนแรงกับไฟเยอร์
มันทำอะไรได้วะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยตายตะลามบอกอะไรอะ
เฮ้ยทำไมกระโดดไม่ขึ้นวะ
เฮ้ยหนึบหนึบหนึบ
เอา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 
เฮ้ยมันหนึบ
คุยกระโดดไม่ขึ้น ไม่รู้ตัว
หนึบชิบหายเลย
โอ้ย ไอ้นี่มันบล็อกน้ำผึ้งเนี่ย
ผมใจเย็นพอ
กูใจเย็นพอไอ้เหี้ย
ไม่ไม่เย็นไม่เย็นมาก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 
ไอ้เย็นได้เย็นได้เย็นได้ ไอ้เย็นไหมเย็นอะไรอะ เหี้ยมันวันเคโอไอ้สัตว์ กูใจเย็นพอ
เอา
อยู่ไม่เตือนตาใจใจ
ใจตา
กากา ไปเลยอันนี้อันนี้ไปได้เลยอันนี้วิ่งไวยิ่งวิ่งไวยิ่งดี
ลิงจักจัก
ไอ้หลักจริงๆ เฮ้ยกูไปแล้วสองชีวิต
สามชีวิตไอ้ตรงนี้
ความเสียสละ
ตรงตรงนี้มันกดไม่ได้ตรงนี้มันกดไม่ได้ผ่านไปเลย
ไอ้สามอันนี้มันบั๊กไอ้เหี้ย
ผ่านผ่านไปเลยผ่านไปเลยมันกดไม่ได้มันกดไม่ได้
ต้องเปลี่ยนด่านต้องเปลี่ยนด่านไม่ไม่ไม่ได้คูดาวมันยังไม่ได้กดเลยไอ้
กูดาว
ต้องเปลี่ยนด่านต้องเปลี่ยนด่าน
มาก็เป็น
อันนี้ก็กดไม่ได้อันนี้ถึงกดได้
อยู่เล่ เอเซ ไอ้ไอโวโตซิจีโนโมเตก็คืออีน่าตาย
กดเดี๋ยว กดแล้วได้แล้วแม่งไม่ได้เหี้ยเลยอะไรใครลงวะใครมาเข้าประตู ใครมันโผล่ต่างโลกไว้สัตว์
ไอ้วะ กาดีเอตาดีเอตาเดโวโต
เอ้า เอาตรงนี้มีกับดักด้วยเหรอลงมา
เออ
เอ้ยน้
จีโนโมเตก็คืออีน่าย
เออ
ก็คืออีน่ายวะ กาเดเดเน
อ้อเออ
ว่าไงมา
เอิญ
โดนแล้วปล่อย
ำไอ้ไอ้ขนาด
อ้าวตาย
แล้วแล้วทำไมกู
ตาย
นี่ก็จมในบล็อกควอดชิบหาย
เออเออว่ะไอ้เหี้ยเพิ่งเห็น
ไปก่อนเลยอย่างแรกอะ
ตรงนี้ไม่มีกับดักพี่
สแกนทู
มึงเห็นมันเดินเข้ามาแบบก้าวขาเข้ามามึงกดได้เลยเว้ยมันยังไงมันก็ตาย
โอ้ยแต่โอ้โหด่านแม่
โอ้
ก็ใจเย็น
งอย่างไกล
โอ้ย
ใจเย็น
ใจเย็น
ด่านแม่งอย่างไกลไอ้เหี้ยด่านไกลชิบหายเลย
ใจเย็นมากเฮ้ย
ผมใจเย็นพอ
อันนี้คืออะไร
ใจเย็นพอ
เขาวิ่งไปแล้วมาราธอน
ผมใจเย็น
ว้าว เปลี่ยนด่านเลย
เปลี่ยนแมปเลย ไปยังยัง
รอดได้ยังไงวะ
ไม่รู้ไม่เป็นร้อย
ไอ้วิ่งผมใจเย็นพอพี่
โอ้ยใจเย็นพอ
มาเลยตายดีเร็ว
ไอ้เหี้ยกดแม่งหมดเลยไอ้มึงมางานไอ้มึงมาไอ้มึง
มาเลย มาเลยตาย
เอา
มา
มืองาน
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครโดดลงไปไอ้เหี้ยกูโดดลงไปคนนึงเลย โอ้ยอะไรวะ
โตกินายโอโตกินนาย
พี่ก้องเลยพี่
ที่ตีดาเดไม่
พี่ก้องแล้วไม่มีใครแล้วพี่
ได้ได้ได้ดีเนาะได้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 ดีเต อยู่เล่เล่เล่
อยู่แล้วแต่ตาตัวไอ้มีการมาหมู่เนาะ
โอ้ยใจเย็น
เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน เราใจไม่เย็นเอ้ยอย่าดันกูดันไง
อยู่เล่เต
ใจเย็นได้เวลาที่ฉันจะขาดเธอ
ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉัน
ไป หาย
ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉัน
แต่หัวมันลูกพ่อ
อยู่เล่
หาเธอ รักไม่ดีแบบนี้จนฉันยังไม่อาจเจอ
ไอ้กดไม่ได้กดไม่ได้ ไอ้มันบั๊กไอ้ เฮ้ย
ไอ้ยมัน
บั๊กตลอดทางเลย
ตีฉันเดียวได้
ออกเซิร์ฟเข้าใหม่หมดดีเซิร์ฟอะ
หาเธอ
รีเกมเปลี่ยนเกม
อย่าเจอ
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่รู้กดแล้วไม่ได้เลยเลย
อาจจะมีการดูดลงไปในอันนั้นก็ได้
เออใช่มันผมโดน
นี่กดแล้วก็ไม่ได้เลยอันนี้บั๊ก
แต่ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาดเธอ
อืมโอเคไม่มีอะไร
ท่อนไม้
รักดีแบบ
อันนี้ผ่านไงมา
ก็อย่างนั้นแหละ ดูอาจารย์เป็นตัวสัตว์ดันที่อะไร คุยกันหน่อย
อ่าพี่ตุ้ย
มันเด้งอะไร
ว้า
ไอ้เหี้ยเด้งดูมันเด้งดิ
ยังไงวะ ไง
โว้จมไอ้จมไอ้จมจม
ไม่ต้องกดเฮียเลยแม่งโดดสลามบล็อกกันไม่เป็นเลยเฮีย
ยืนนิ่งกันนะ
เฮ้ยพี่ก้องพี่ก้องไม่ต้องกดด่านนี้ก็ได้พี่ดูว่ามันว่ามันจะผ่านกันไหมโอเค
กูบอกแล้วห้าชีวิตไอ้สัตว์มึงเชื่อกูยัง เชื่อกูยังว่าห้าชีวิต
ไอ้เหี้ย
เร็วละ เรียบร้อย
สวย Solo Leveling
มั่นใจ มันนามันโหนมึงอะ standby เดี๋ยวกูขอนี่เองขอนี่เองขอนี่เองไปเลย
ไปดักเลย
standby
สแตน
standby เฮ้ยกูกระทอดไปเลยทุกคนจะเชื่อในตัวได้ อันนี้ bug อันนี้ bug
บัก
ไอ้มาร์ครอดละตรงเนี้ย
ไปไปเร็ว
ไอ้มาร์ควิ่งชิวไปไปไปดักไปดักไปดัก
ไปดัก
กูดูตรงนี้อยู่กูดูตรงนี้อยู่ไอ้ยามกูดูนี่อยู่ไอ้สัตว์ไม่ต้องมา
ดึงมันดึงมันเข้าโลกวาเดน
เก่งไงมึงเก่งมึงเก่งจัด
ว้าย
เรียบร้อย
ลงไปเลยไปรู ดักแล้วดักแล้ว
ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาดเธอ
ไป
รักจีแบบนี้เอ้า
แล้ว
โอ้แม่งขังกูในน้ำแน่เลยอ่ะ
นะกูดักแล้วไปรอเลยไปรอไปรอ
ไปยังไงวะเนี่ยอย่างงี้
โดนยัง
ดูก่อน
ว้ายตาย
นั่นแหละพัน
รออะไรล่ะ
ตายแม่งทุกกับดักเลย
อ่า
รถเออไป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 ดิ
ไอ้มึงรีบกดอะไรอะไรอ่ะรีบกดอะไรรีบกดอะไร
ไปแล้ว
อย่างนี้กูก็ตายทุกกับดักได้
ไป
อันนะ ไป
ไอไปเร็ว
ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาด
ปักแม่งเลยละกัน เรียบร้อย
แล้วมึงกดแต่เมียอะไรเนี่ยไอ้ตาตามู
เช็คกับดักเพราะรอบก่อนมันมันบังไงต้องเช็คก่อน
นี่ไงไปด้านล่าง ตอนมันลงมามันจะลงไปด้านล่าง
มันไม่บักมันไม่บักมันจะเป็นเลเซอร์กันด้านหน้ามันเว้ย
นั่นเหรอ
พอมันเหยียบขึ้นอันเนี้ยแล้วกันมันจะเลเซอร์กันเอา แล้วทำไมกูตายวะเอ้า
อ่ะ เอ้า
เอ้า
อะไรอะไรวะ
เอ้า
อ๋อเลเซอร์ไง
เอ้ากูเป็นผู้เล่น
เอ้าก็
เฮ้ยอ๋อมันมีมันมีทะลุตรงนี้อ้าว
ไอ้มามึงเก่งเหรอมึงมานี่นี่มาให้กูต่อยด้วย
เอ้ยกับดักที่ไร้กาจ
ไอ้การก่อกวน ไอ้กูจะก่อกวนมันเอง
เชี่ย อะไรนะ
เนี่ยมันจะ
ไอ้มึงอะมึงมาเฮ้ยอ่ะ มาดิมึงเกาเหรอมึงเกาเหรอ มึงเกาเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงเกาเหรอไอ้เหี้ยมึงเกาเหรอไอ้เหี้ย
มาเลย
ไอ้ช่วยกูหน่อยกูแพ้ ไอ้ใครก็ได้ลงมาช่วยกูดิ
เออ
เอาลงพร้อมกันเลย
เออ เออ
เฮ้ยกูไม่ตายกูไม่ตาย ไอ้กูกูลุกขึ้นมากูขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ย กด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 
ไอ้ที่กูกดทิ้งปืน
ไอ้ยังไม่กล้าดัก
เดี๋ยวไปดักให้ เดี๋ยวไปดักให้
ไอ้วิ่ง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 อันนี้ขออย่าถอย
อย่ามึงกดเดี๋ยว อย่ามึงกด
เอ้ย
เลเซอร์แต่
อยู่ตรงนี้
ไป
มันไปแล้ววะไอ้กี่วัดเอาไปเหี้ย
เอ้ยอะไรอย่า เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยไอ้
ไม่ได้แล้ว
ไอ้
อย่ามาอย่าอย่ามาเอาไป อย่ามาอย่า
ไป
ผมมันเองอ้าว
จง
ไอ้พวก
อันนี้ยอมตายน้องยอมตาย
ก็มาดิวะก็มาดิวะ
ก็เดินมันดิ
เจอเจอมนุษย์มนุษย์เจอมนุษย์เสาหินแน่ ไอ้ยายาอีแน่ ไม่ดิ
ไรไร
ไม่ต่อย
จะหลงเหรอจะหลงเหรอ
มาดิ มาดิ
เฮ้ยพี่ผมขอเหยียบตรงนั้นก่อนแล้วพี่ก็ค่อยคุยกันอีกทีนึง
หลง
มาดิมาดิ
ไอ้อาร์ม
ก็มาดิ
ไอ้อาร์มดักไว้ไอ้ดาวไอ้อาร์มเป็นสปาวแคมไอ้เหี้ยตุ้ย
สี่มนุษย์เสาหิน
สิวนั่นหิน ไม่มีใครเก่งนี่เราเป็นคนเก่งขนาดเลย
กันเอง
เฮ้ยเฮ้ยมันเข้า
เออ
เฮ้ยมันหนี
ไม่ได้
ยายา
มันหนีไป
กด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 
กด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 
ไม่กดว่าไอ้เหี้ย
กด
อ้าวกดใส่อ่ะ
ไอ้ตัวไอ้กดใส่พวกเดียวกันเองไอ้เหี้ยเราไอ้ใครว่าอยู่บนนั้นไอ้เหี้ย
ไอโลไอโลไอ้สัตว์เอ้ย
หนีไปรีบกดเดี๋ยวนี้เลยไป
ไอ้ดีโลโลวิ่ง
นี่เป็นมืออามาหรือไงวะ
แล้วกดแค่กูทำไมไอ้โลมันเหลี่ยมไอ้โลเหลี่ยมไอ้โลเหลี่ยม
ไอ้โลแต่กูได้เหี้ย
ไอ้โลไม่อยู่ทีมเดนมันอยู่ทีมลันเดอร์
ไอ้เหี้ยรีเฟกอาม่าไอ้สัตว์
ไอ้โลมันไม่เกิดใส่มามันเกิดใส่พวกกู
กูใจเย็นพอไอ้เหี้ย